สบายดีพี่น้องมาสุขสุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันทางใกล้และทางไกลพี่น้องค่ะตำส้มตำอีกแล้วนะคะ วันนี้ผักมาจัดเต็มมากเลยค่ะทุกท่านค่ะมีฮอตมักสะตอแล้วก็มีผักกระเฉดน้ำบอกเพิ่นห้องพี่น้องค่ะแล้วก็มีมะกะมะกะถินอ่อนหน่อไม้ต้มนะคะ ทุกท่านค่ะ มาเด้อมาเด้อทางไกลและทางไกลมากินแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเป็นแซ่บบ่พี่น้องค่ะว้าวพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องค่ะทุกท่าน เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่มาแซ่บๆนำสาวบนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องค่ะตำแล้วบางอย่างเลยเดี๋ยวสาวบนก็สิไปกินละพี่น้องค่ะเว้าไปก็กลืนน้ำลายไปเนาะพี่น้องค่ะตำเองแซ่บเองอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้ยังกินข้าวกันเนาะตอนนี้ก็จะเป็นข้าวบ่ายก็ว่าไปเนาะพี่น้องค่ะสาวบนกันนี่แหละตำมักหุ่งกินรอบบ่ายพี่น้องค่ะมามาพี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพุ่นนะผักกลับมาจะเต็มขนาดเลยพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวบนไปตลาดมาแถวหน้าวัดชัยมาพี่น้องค่ะพัทยาใต้เนาะพี่น้องค่ะบนก็ได้ผักมาหลากหลายเลยพี่น้องค่ะเนี่ยแหละมาค่ะเดี๋ยวสาวบนจะขอตัวไปทานแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะขอบพระคุณทุกค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเมนขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะสำหรับมารับชมเนาะพี่น้องค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายกาย